วันนี้มาอยู่กับตอมรถบ้านพลอยขวัญครับ มาอัปเดตสต็อกรถกระบะของเรากันนะฮะว่ากระบะของเรามีมากน้อยแค่ไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota Nissan Mitsu Ford เรามีให้ครบหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบมีคอกหรือแบบไม่มีคอก มาดูกันครับว่ารถกระบะเรามีมากน้อยแค่ไหน ราคาเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่ไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ก็มาอยู่กับคันแรกนะครับ เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับ สี่ ประตูตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งมาโคตรน้อยนะฮะ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะ โทรมาได้เลยนะครับ คันนี้นะ รถแต่งมาแบบเนียบๆนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้หมดแล้วนะฮะ แต่เครื่องไม่ได้ทำนะครับผม สภาพเกรด A ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ signature เลยนะฮะ คันที่สองนะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S Cab โฟร์ นะครับ สี่ ประตูตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ ถ้าท่านใดนะครับชอบเครื่องเสียงครับ ต้องคันนี้เลยนะฮะ แต่งเต็มเครื่องเสียงล้นนะฮะ สภาพเกรด A เช่นกันนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เศษๆเท่านั้นนะครับ คันต่อไปนะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน จัดทรงลงล้อมาให้แล้ว เช่นกันครับผม ราคาผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน เศษๆเท่านั้นเช่นกันครับนะฮะ คันต่อไปนะครับก็จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus Smart Cab นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้หน้าล็อกโคแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ไมล์วิ่งมาเพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลนะ ผ่อนตกเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาท สภาพเกรด A จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ คันต่อไปนะครับก็จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus Smart Cab นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมเดิมอยู่นะครับ กระจังหน้ายังไม่เปลี่ยนนะฮะ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์วิ่งมา แปดหมื่น กิโลนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสภาพเกรด A สีดำดุดุแบบนี้เลย แต่ต้องบอกว่าสภาพทั่วไปจะเป็นเดิมๆนะครับ ล้อยังเป็นล้อกระทะเดิมๆอยู่ คันต่อไปนะครับก็จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ รถวิ่งมาเพียงแสนนิดๆเท่านั้นเองครับ ผ่อนเดือนละนะฮะ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้นี่ signature เลยนะฮะ เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุด สี่ Entry Smart Cab นะฮะเป็นตัว Prerunner ด้วยนะครับ ยกสูงต่างแค่สีเท่านั้นเอง แต่ต้องบอกเลยว่าสีถ้าไม่ซีเรียสนะครับ รถคันนี้วิ่งมาแค่ หมื่นสี่พัน กิโล ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ ถูกที่สุดในสื่อ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะฮะ ตัวกลางนะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เนี่ย เจ้าของเก่าใส่แคลิบอยมาให้แล้ว เราไม่ถอดออกครับ ไปทั้งแคลิบอยนี้เลยนะฮะ Revo สองจุดสี่ J Plus Z Edition Smart Cab นะปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คันนี้ก็มีแคลิบอยมาให้อีกแล้วนะครับ สองคันนี้เราเน้นเอาใจสำหรับสายคนที่ชอบแคลิบอยนะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Smart Cab Z Edition เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ใส่แหนบเสริมคอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น และจะบอกว่าทะเบียนสวยด้วยอยากรู้เข้ามาดูครับ คันต่อไปเอาใจสายบรรทุกโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เป็น Revo สองจุดแปด J Plus นะครับ ตัวนี้แปลงหน้าเป็นตัว Entry มาแล้วด้วยนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า นะ ติดคอกนะครับ เสริมแหนบใส่แม็กลงล้อจัดทรงมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยทันที ก็มาเอาใจสายสาวกนะครับของนิสสันกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสัน Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว สองจุดห้า S King Cab นะฮะ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ผ่อนต่อเดือน สี่พัน ตลอดอายุสัญญาครับ ผ่อนเบาๆมากๆเลยนะฮะ และต้องบอกว่าคันนี้สภาพเกรด A เอาไปไม่พลาดแน่นอนครับผม นี่ก็เป็นนิสสันนาวาร่าอีกหนึ่งคันนะฮะ เป็นตัว สองจุดห้า King Cab ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะฮะ ตัวนี้มีคอกเสมอหลังคามาให้แล้วนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขึ้นมาจากคันเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นคือคันนี้เช่นกันครับ ผ่อน สี่พัน บาทตลอดอายุสัญญา ย้ำนะครับ สี่พัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะฮะ ต่อไปก็มาเอาใจสายซิ่งกันบ้างนะครับ มิตซูบิชิตัวแรงนะครับ ตัวนี้ไททัน สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โฉมปัจจุบันแล้วนะฮะ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดอายุสัญญาเลยครับผม